โอเค ก็นี่อยู่ในเกมของ Free Fire Free Fire อีกแล้ว ไม่รู้จะเล่นเกมอื่น เพราะอะไรก็ไม่รู้ ทักมาทำไมในตอนที่กูอัดเกม ทำไมพวกนายต้องมาทักเราด้วย ไม่เข้าใจ เฮ้ย อ่ะ โอเค ไป let's go ลุยดีกว่า มาละโว้ย มาละวะ โอเค ได้ตีละ โดดไปเลยดีกว่า หาที่ลงนิ่มๆสวยๆ อืม ตรงไหนดี ลงตรงนี้เลยละกันจ้า ใกล้ๆนี่แหละ อ่ะ เฮ้ย เลย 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 ตรงนี้ก็ได้เว้ย โอเค ไม่เอาปืน ไม่เอากระสุน โอ้โห ตุก ตุกอะ ตรงนู้นก็มีจ้า ไปก่อน ไปก่อน ไปเอาของอย่างอื่นก่อน ป้าบ โจะโจะโจะเอาให้หมด เอาให้หมด มาแล้ว มีเสียงไหนมา จัดแจมค่ะ เออ นี่แหละ มา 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 ขี้อยู่ไหนวะ เอาอยู่บนบน อ่า นั่นเหรอ นั่นเหรอ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เมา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 โวยไปไหนวะเนี่ย เมาโคตรเร็ว บอกเลย เมานี่เร็วจัด เอา เมาหลอนเหมือนกัน อืม เออ เขาจะไปไหนนะ เอ่อ ที่เด็กกี้นี่แม่งโคตรโวยเลย ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วมั้ง อ้าว เฮ้ย ข้างบนมีประเด็นว่ะ ต้องโป้งเมื่อกี้ มาเนี่ย เด็กกี้ได้ยินตรงบนนี่มีประเด็นกันนี่หว่า อยู่ไหนวะ อืม กระสุนหมด จ้าเอ๋ ปืนนี่ทำแล้ว เออ นี่เลยมา มา เอาปืนนี่มา เอ่อ คูณสองมา ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตาม มีใครวิ่งมาไหม ไหนดูสิ ฟาร์มของก่อน ก็เอามามีเลย อ่า โอ้ แมปนี่ นี่เยอะเว้ย อ่า นั่นไง นั่นไงบนหลังคา อันแน่ ไปไหนละ เออ หัวแตกไปดิ เออ โห เข้าหัวครับทุกคนคิดดู เข้าหัวไปแล้วอ่ะ เออ ก็ไม่ได้โม้นะ ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ โอ้โหโอ้โหของเพียบของเพียบ โอ้ยมีปืนด้วยตัวปะ เอามาเอาปืนนี้มาละ อยากเล่นปืนเนี่ยอยากเล่นปืนนี่ พี เอ็ม P เอ็ม พี เอ็ม พี สี่สิบ เมาดีกว่า ไม่ใช่แนว อ่านั่นละนั่นละ เห็นเด้อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเกาะอ้าวตายไป อะไรครับเนี่ยโอ้โห อยู่ตั้งไกลยิงโดนหัวได้ไงอ่ะเออ ในดูของนี้โอ้โอ้เพียบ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  อยากลองซ้อมไอวอลไอวอล อ้าวเฮ้ยไปไหน อ้าว อ้าวเฮ้ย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  อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย เอ้าเขายืนทำอะไรอะครับยืนทำอะไรอะ เปลี่ยนบ้างเออ ยืนทำอะไรกันหนอ ยืนทำอะไรกันอะเออ นึกว่าจะยิง โอเคเมาส์ เมาส์ชอบหลอน หลอนมอนอยู่ไหน เอาเฮ้ยเสียงรถเสียงรถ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  เสียงรถเสียงรถ อ้าวเฮ้ย เออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเอาจะมาไหมมาไหมหันกลับมาไหม ไปพูดแล้ว อ้าวเสียงรถจอดรถจอด รอข้างนี่รอ เอ้ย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 มามา อ้าวแอบแอบทำไมครับแอบทำไมครับ แอบทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยเข้าเข้าเยอะอยู่เด้อ เข้าเยอะอยู่เด้อ เอาอยู่ที่อยู่ที่เดิมเหรอ เอาเฮ้ยโดนโดนโดนไข่ฆ่าวะ เอ้าเอ็งโดนใครยิงวะ อ๋อนี่เหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอคิดว่าคิดว่าไม่เห็นเหรอครับ โอ้โหกูยิงไปไหนเนี่ยยิงบ่โดนเลย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้โหเกือบตายครับพี่น้อง โอเคโอ้โหเล่นสไน เดี๋ยวนั่งก่อนพันลำก่อนไม่ใช่พันลำเอ้ยเออพันแผลตึงโป๊ะ
Nice.
เอาเฮ้ยเสียงคนเสียงคน เอ้าเฮ้ยเอ้า ยิงกูจะเอ้าไอ้เหี้ยเอา เอาเข้ามาทางข้างเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยงงเฉยอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์อุตส่าห์แมปแล้วนะโอ้โหมันคาดของเอาปืนกูไปอีกอืมแก้ว